ทำไมกันนะ
Wow.
ทำไมวัวถึงต้องกินเกลือแร่นะ อ๋อ เพราะเกลือแร่เป็นสารอาหารจำเป็น ที่วัวควรได้รับต่อวันนี่เอง ทั้งยังช่วยเพิ่มธาตุอาหาร เสริมภูมิต้านทาน ทำให้วัวเจริญอาหาร และสุขภาพแข็งแรงครับ รีบกินเลยนะ น่าจะชอบแหละ ส่วนนำโชคนั้นไม่สนอะไรทั้งนั้น เคี้ยวเอื้องเพลินๆ
บ๊ายบาย